ช่วง Business Guide สนับสนุนโดย thearokaya สุขภาพดีหาได้ที่ thearokaya โทร 02 358 0050
ท่านผู้ชมครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วง Business Guide ครับวันนี้ผมยังอยู่ในโชว์รูมพระราม 3 ของบริษัท Bathroom Design นะครับแล้วก็ยังอยู่กับคุณเชตพลหุดากรแต่วันนี้นะครับเราจะไม่พูดเรื่อง Innovation เรามาดูเบื้องหลังกันว่าภายใต้ความสำเร็จของบริษัทนี้นะครับยังมีเสาอีกต้นหนึ่งที่ขับดันเขาเป็นเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจแห่งพอเพียงเป็นเรื่องของธรรมาภิบาลทั้งนั้นเลยนะครับพบกับคุณเชตพลเลยครับสวัสดีอีกครั้งครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณเชตพลครับ
ครับ
ได้รางวัลธรรมาภิบาลเนี่ยเยอะเรียกว่าไม่แพ้รางวัลนวัตกรรมด้วยซ้ำไปได้ของใครมาบ้างเนี่ยครับ
ครับผม จุดเริ่มต้นเรานะครับเราได้รับรางวัลธรรมาภิบาลดีเด่นนะครับ
ครับ ครับ
ประจำปี 2550 นะครับ
ครับ
คำว่าดีเด่นเนี่ยคือดีเด่นทุกด้านนะครับดีเด่นทั้งด้าน
ครับ
ผู้บริโภคนะครับ พนักงานสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเราได้รับ รางวัลเนี่ยจากสถาบันป่วยอึ้งภากรร่วมกับสมาคมธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
โดยที่ธนาคารไทยธนาคารเนี่ยเป็นผู้คัดเลือกเรานะครับเข้ามา
คือเราไม่ได้คัดเลือกตัวเองเข้าไปให้เขาเลย
ไม่ได้คัดเลือกเลย
อยู่ดีๆก็มีคนโทรมาบอก
ครับโทรมาบอกธนาคารถามมาว่าสนใจที่จะเข้าประกวดโครงการนี้ไหมเราบอกลองดูก็ได้นะครับแล้วปรากฏว่าพอเข้าประกวดปุ๊บเราได้รางวัลชนะเลิศดีเด่นทุกด้าน
อ๋อครับ ครับ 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 ถามตรงๆเลยอะไรกันแน่ที่ทำให้คิดว่าได้รางวัลนั้น
เราทำจริงครับ
ทำจริงใช่ไหมครับ
ทำจริงครับคือ
ครับ
เราคิดว่าเราต้องเป็นธรรมนะครับโดยที่เรายึดหลักของธรรมาภิบาลเนี่ยเอามาใช้ในการบริหารงาน
ครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในวิสัยทัศน์ขององค์กร
ครับ
ขณะเดียวกันเราก็ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ครับ
นะครับ มาใช้นะครับมาประยุกต์ใช้
ครับ
ในการจัดการขององค์กรด้วย
ฟังดูแล้วเนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่าท่านผู้ชมทั้งหลายนะที่เป็นนักธุรกิจพอได้ยินได้ฟังว่าปรัชญาแห่งพอเพียงเนี่ยยอมรับแต่ถามว่าแล้วทำยังไง นะครับเราคงต้องเจาะลึกตรงนี้สักนิดหนึ่ง
ยินดีครับครับผม
ครับผม
เอาเรื่องธรรมาภิบาลก่อน
ครับ
นะครับธรรมาภิบาลเนี่ยนะครับมันมีหลักใหญ่อยู่3หลักนะครับก็คือเป็นธรรมต่อผู้บริโภค
ครับ ครับ
นะครับเป็นธรรมต่อพนักงาน
ครับ
เป็นธรรมต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะครับทุกอย่างเนี่ยคือ stakeholder ของเรานะครับเรามอง stakeholder ให้อยู่อย่างสมดุลทุกคนมีความสุขนะครับดังนั้นเนี่ยผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้องกับองค์กรเราทั้งหมดจะต้องได้รับ
ครับ
ผลประโยชน์ที่
อืม
เท่าเทียมกัน
เอาลองดูเลยครับตั้งแต่ผู้บริโภคเลยอะไรของเราที่เราเรียกว่าให้เขาบ้าง
ผู้บริโภคเนี่ยก็คือสินค้าที่ต้องมีคุณภาพ
ครับ ครับ
นะครับการรับประกันการบริการที่ต้องเหนือกว่าคู่แข่ง
ครับ ครับต้องเหนือกว่าเนี่ยเช่น
นะครับ อย่างบริการเนี่ยนะครับบริการเนี่ยเรามีทั้งบริการก่อนการขายบริการหลังการขายสำหรับอ่างอาบน้ำเนี่ยนะครับเรามีบริการตรวจเช็คฟรี6เดือน
ครับ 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 ครับ
นะครับเป็นเวลา3ปีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ครับ
นะครับเรามีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ
ครับ
นะครับเรามี call center นะครับ
ครับ
บริการ24ชั่วโมงสำหรับธุรกิจสปา
อืม
นะครับเรามีการให้ทดลองใช้ก่อนเรามี
อ๋อคือทดลองได้เลยถ้าไม่ชอบก็ยังไม่ต้องเอาไป
ครับ ทดลองได้เลยเรามีสปาที่
ครับ
เซ็นทรัลซิตี้ชั้น
ครับ
35 นะครับ
ครับ
สำหรับลูกค้าที่สนใจที่จะซื้อสินค้าเรานะครับเราบอกไปทดลองก่อนไม่ชอบไม่ต้องซื้อ
ครับ คือถอดเสื้อแช่น้ำเลยตรงนั้นเลย
ได้เลยนะครับเป็นจุดที่
โอ้โหครับตรงนี้คือภาพรวมที่เรียกว่าเราเหนือกว่าคู่แข่งคือพูดง่ายๆคือมีปัญหาแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยซื้อสินค้าเราไป
ครับ ครับ ครับการรับประกันเราก็สูงกว่าคู่แข่งนะครับ
ครับนี่คือในแง่ของลูกค้า
ในแง่ของพนักงานเนี่ยนะครับเราก็ต้องให้พนักงาน
ครับ
มากกว่าที่คนอื่นเขาให้นะครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่ผลตอบแทนนะครับที่จะต้องสูงกว่ามาตรฐาน
ครับ ครับ
นะครับสิ่งที่โครงการดีๆที่เราให้พนักงานนะครับอย่างเช่นโครงการลดค่าใช้จ่ายนะครับโครงการลดค่าใช้จ่ายก็จะเป็นโครงการปลูกข้าวนะครับเรามีปลูกข้าวเอง
ครับ เดี๋ยวขอเจาะตรงนี้นิดนึงนะครับ
ครับ ครับผม
ตรงนี้เองเป็นส่วนหนึ่งของคำว่าเศรษฐกิจแห่งพอเพียงด้วยหรือเปล่า
ส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งของแนวเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ครับ ครับซึ่งสรุปคร่าวๆคือเศรษฐกิจแห่งพอเพียงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านบอกว่าให้ทำไงบ้างนะครับ
ครับ จริงๆก็คือ3 ห่วง2เงื่อนนะครับ
ครับ ครับ
มีความพอประมาณนะครับมีความมีเหตุผล
ครับ ครับ
นะครับมีภูมิคุ้มกันที่ดีโดยที่มี2เงื่อนก็คือเงื่อนไขของความรู้ความรู้จริงบวกกับคุณธรรมประกอบกันนะครับนี่คือ
ครับ อืม ครับ ครับ
แนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่
ครับซึ่งเราก็ให้กับพนักงานเราได้ใช้ปรัชญานี้หมด
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ครับทีนี้เวลาคนบอกดูแลพนักงานเนี่ยนะฮะเฒ่าแก่หลายคนก็บอกว่าโอ้โหพูดให้ผมขึ้นเงินเดือนพนักงานอีกแล้ว
ณภาวะนี้นะครับภาวะนี้เนี่ยการแข่งขันสูงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ
ครับ ครับ ครับ
บริษัทเองก็อาจจะยังไม่สามารถที่จะเพิ่มรายได้ตรงนี้ให้แต่เรามองเรื่องการลดค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ อ๋อครับ
การลดค่าใช้จ่ายคือการเพิ่มรายได้ให้พนักงาน
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีโครงการ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
นะครับเอามาเริ่มทำที่บริษัทนะครับอย่างเช่นโครงการปลูกข้าวนะครับ
ครับ อ๋ออันนี้คือลดค่าใช้จ่ายนั่นเอง
ลดค่าใช้จ่ายเลยนะครับเรามีโครงการเลี้ยงอาหารกลางวัน
ครับ ครับ
นะครับเป็นข้าวเป็นน้ำพริกเป็นอะไร
ครับแล้วเกี่ยวกับโครงการปลูกข้าวด้วยไหมฮะเราเลี้ยงอาหารกลางวัน
ก็เดิมทีเราซื้อ
ครับ
นะครับเราก็บอกเอ๊ะเรามีที่ดินเหลือ
ครับ
เรามาปลูกข้าวเองดีกว่าแล้วเราก็เอาข้าวเนี่ยเอามากินกันให้พนักงานกินกลางวันกัน
ครับ เอ้าแต่พนักงานเอาเวลาที่ไหนไปปลูกอะฮะ
เราให้คนนอกทำครับพนักงานไม่ได้ทำนะครับแต่จะมีโครงการที่พนักงานมีส่วนร่วมอย่างเช่นโครงการปลูกผัก
ครับ ครับ
นะครับก็หลังเวลางานโครงการเลี้ยงปลาในกระชัง
ครับ ครับ
นะครับโครงการน้ำดื่มราคาประหยัดนะครับโครงการน้ำยาอเนกประสงค์นะครับตรงนี้เป็นโครงการลดค่าใช้จ่าย
อืม ครับ คือส่วนใหญ่ใช้กับเรียกว่าเป็นของ consumer product คือของที่ใช้ทุกวันแล้วบริษัทคือให้เงินไปเลยอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ ไม่ใช่ครับเราให้เงินก้อนแรกให้ลงทุนก้อนแรกเสร็จแล้วก็จะมี
ครับ ครับ ครับ
คณะทำงานนะครับอย่างเลี้ยงปลาก็จะมีคณะทำงานเลี้ยงปลา
ครับ ครับ
นะครับก็จะมีไปซื้ออาหารซื้อวัตถุดิบอะไรมาทำนะครับแล้วก็มาขายในราคาต้นทุนนะครับในราคาต้นทุนไม่ได้เอากำไรเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาเงินตรงนี้มาทำโปรเจกต์ต่อไปเรื่อยๆนะครับเป็นไซเคิลเป็นวัฏจักรของมัน
ครับ เขาไม่ได้เอากำไร ครับ อืม ครับ
นะครับ
อย่างสมมุติอย่างโครงการต่างๆเหล่านี้เราเริ่มกันมาสักนานหรือยังเนี่ยครับ
ตรงนี้ประมาณ1ปีครับ
ถามกลับไปตั้งแต่ต้นเลยครับใครเป็นคนคิด
ครับผม
คิดได้อย่างไรเอามาจากไหน
จริงๆก็มาจากแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยครับนะครับก็มีทางคุณวชามงคลนะครับเป็นประธานนะครับแล้วก็ผมแล้วก็ผู้บริหารทุกคน
ครับ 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 ครับ
นะครับก็มาประชุมร่วมกันว่าเอ๊ะ เรามีแนวความคิดตรงนี้มาทำตรงนี้ดีไหมนะครับแล้วเราก็มีที่มีสถานที่มี
ครับ อืม
พนักงานมีอะไรนะครับก็อยากจะทำเป็นตัวอย่างนะครับอยากจะเผยแพร่ออกไปเพราะว่าเราได้รับคัดเลือกจากกบล.ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับของ
ครับ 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 อืม ครับ
ภาคกลางนะครับ
ครับ